ขายของเก่ง ขายงานเก่งมาก ไปไปโอดิโอเนี่ยแหละโปรแกรมน้องตามนี้เลย ช่วงนี้ช่วงสงกรานต์น้องก็จะทัวร์อยู่ ภาคอีสานเนี่ยแหละเนาะ แล้วก็จะมีคอนคู่วันที่14นุกปายค่ะ คอนคู่ น้องมีช่วงสงกรานต์นี้ก็จะมีคอน เดี่ยวบ้างคู่บ้างแยกกันอยู่ในโซนอีสานเนี่ยแหละค่ะทั้งน้องนุกน้องปายแล้วใดๆคือแบบวันเกิดน้องเนาะใครสนใจก็นั่นแหละตามนั้น ก็มา ถ้าน้องไม่เปลี่ยนแปลงอะไรคือจัดที่เดอะมอลล์บางกะปินะคะ น่าไปอ่ะทุกคนน่าไปถิ่นเก่าผมเลยนะเดอะมอลล์บางกะปิอ่ะ ก็ น่าสนุก น้องน่ารักอ่ะทุกคนไปไปโอดิโอ น่ารักเนาะ คือแบบ เวลาน้องพูดน้องอะไรอย่างเงี้ยน่ารักอ่ะ คือ ฉันโดนของจ้ะ ฉันโดนของศรีสะเกษไม่ต่างจากธนดลเลยนะเนี่ย หรือหนักกว่าธนดลหรือเปล่าอุ้ยไม่หรอกนะคนนั้นหนักอยู่
ผิดเพราะว่าเขาบอกว่าเราจะมีงานคอนเสิร์ตที่นั่น บอลชิชิเออมันชื่อบอลชิชิใช่ใช่ใช่ บ้านบอลเขาจำกัดอายุเปล่าไม่จำกัดนะ เอาเด็กเล็กเด็กน้อยมาเล่นได้เลยเหมือนเขาจะปล่อยเข้าไปเป็นรอบๆอ่ะ แสงไฟที่คอยนำทางให้สองเรา มา ต้องเอายาดมไปด้วยนะบ้านบอลเดี๋ยวเธอไปเล่นตะลุยมุดบ้านบกบ้านบอลแล้วบ้านบอลก็พังแล้วไงเนี่ย15แม่ไปได้ครับไปร่วมแจมกันแล้วก็พวกเราจะมี บูธขายของ แล้วก็ถือว่ามาร่วมเล่นสงกรานต์ด้วยกัน แล้วก็มีเครื่องดื่มขาย แล้วก็จะมีนักร้องผลัดเปลี่ยนขึ้นไปเล่นดนตรีแล้วก็ไปร้องเพลง แสงไฟที่คอยนำทางให้สองเรานับวันยิ่งดูเลือนมอง หนทางที่เราเผชิญจึงทั่วถึง ไม่เคยจะเป็นดังฝัน ทุกวันที่เรา คงอยู่ด้วยกันผิดหวังในตัวฉันไหม นับวันยิ่งทำให้เธอต้องเสียใจ ได้โปรดเธอไปเธอฉัน เมื่อทางข้างหน้าจากนี้จะดีไม่ไหว ที่อยู่กับฉันต่อไป สุดท้ายคงไปไม่ถึงไหนคนอย่างฉันก็ได้เท่านี้ก็มีชีวิตที่มันห่วยแตก เลื่อนลอยแล้วแหวก มันคงจะเกินเยียวยาเธอจะหนีจะไปที่ไหนก็สุดแต่ใจเธอจะคอยคว้า ขอบคุณที่ผ่านเข้ามา แต่ไม่อยากให้เสียน้ำใจ คน อย่างฉัน ถึงทุกคนนะจ๊ะสวัสดี15ไปหาที่ขอนแก่นนะจ๊ะมาจ้ะ ปายเป็นทอมคนแรกที่ทำให้รักไม่เปลี่ยนเลยขอบคุณครับ วันเกิดมีลงทะเบียนไหมอาจจะมีการเช็คจำนวนคนครับ แล้วก็ ตอนนี้ มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายภายในงานวันเกิดครับเดี๋ยวตอนนี้ระบบหลังบ้านกำลังดำเนินการไปไม่ว่าจะการ คอนเซปต์งาน แล้วก็กิจกรรมภายในงานเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็รอดูว่าศิลปินปีนี้ใครจะมาร่วมสร้างความสุขให้กับ งานวันเกิดของปายในปีนี้ครับ จองเครื่องแล้วเจอกันครับ งานปาร์ตี้ดื่มได้ไหมดื่มได้ครับดื่มได้เดี๋ยวตอนนี้ อยู่ในระหว่างระบบหลังบ้านแต่ดื่มได้แน่นอนครับอาจจะ หน่วยแอลกอฮอล์เข้ามาแต่ขายข้างในงานเนาะ ขายข้างในงานดีกว่า ลางานแล้วเจอกันได้เลยจ้า ตอนนี้ทุกคนก็มาร่วมจอยกันได้นะ9 พฤษภาคมถือว่าเป็น วันปายแห่งชาติ จากทุกปี ดื่มน้ำเปล่า <laughs> น้ำเปล่าก็มีขายครับ ผ้าโพกหัวก็ไม่เป็นไรมีอีกหลายแบบครับทุกคน ขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนกันนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ support เจิดช็อปสไตล์ทุกอย่างก็มาจากปายด้วย แล้วก็จะมีเสื้อฮาวายอีกสองสี แล้วก็มีเสื้อยืด ปายจ๋าปีนี้เปิดขายเสื้อแข่งรถใหม่หน่อยหนูแค่ขาดเลยปีนี้มีเปิดขายเสื้อแข่งรถครับโดยที่เราจะ collab กับแบรนด์แบรนด์หนึ่งเดี๋ยวต้องรอดูก่อนนะครับต้องรอดูว่าเป็นแบรนด์ไหนแล้วก็เนื้อผ้าดีแน่นอนครับใส่แล้วไม่ร้อน หนูแท้ไม่ขาด เลขลาวออกอะไรนะเลขบ้านปาย เหรอ